ดิน
วันนี้
เงยหัวขึ้น
วันที่
เอออันนั้นวางไว้ก่อนลูก
นั่งตรง
9 พฤศจิกายน
อยู่สุโขทัยโยม
2566 งานเลี้ยงเพลทำบุญออฟฟิศ มี ญาติพี่น้องมาจาก สุโขทัย จากเชียงใหม่จากสุโขทัย จากนครศรีธรรมราชก็มานะ มาไกลครับดูบรรยากาศ ขอบันทึกภาพไว้หน่อย ครับ
มางาน
เนี่ย
โดยเฉพาะ
พี่น้องทางป่าไผ่ เนี่ยพี่ใหญ่
ป่าตาล
ครับ เนี่ย พ่อ
ก็เอาตอก
จะถ่ายพระยาย
ดอกมาใส่พานถวาย
เดี๋ยวผมบันทึกภาพไว้ก่อน
ใส่ให้เพื่อน
ไหนตะเกียบเมื่อกี้
เนี่ย
ทำมาได้ไหมเอาวางบนนี้วางเพื่อจะวาง
หนู เอาหนังยางมามัดเนี่ยกับหัวท้าย
แกะก่อนแกะก่อน
หนังยางมามัดหัวท้ายเนี่ย
ดิโต้เนี่ยดิโต้เนี่ยดิโต้บนโต้เนี่ย
เดี๋ยวไม่นี่ สองเส้นเอา อ่ะแล้วก็จะเวลาอันนี้จะเอาออก
เปียกหรืออะไร
เอาหนังยางอะลูก
ไม้วิเศษ
มันอันนี้
จะไม่ได้ครับแปะ
เอา
ไม้วิเศษ
มัดหัวท้ายไงเวลา
นี่อันนี้กาวนี่ก็ได้กระดาษกาวนี่ก็ได้
เอาอันนั้นอะ เอาเทียนเสียบอะ
เอากาวพัน
เก็บ
กระดาษกาวพันเลย โอเค
เอาละแค่นั้นก็โอเคละ
ได้ พอละพอละได้ละ ดีนั่งนี้นั่งกับปู่นั่งปู่ กันเนี่ยเล่นอยู่เนี่ยเล่นอย่างนี้ไป
ตอนนี้
มันอยู่กับย่านี่ไหม
พร้อมกันหรือยังล่ะ
อยู่หั่นก็ได้ไปอยู่กับพ่อนั่นแหละ
พร้อม
ทางพนักงานมาด้วยพร้อมด้วยมารับสงรับศีลกัน
โค้ด เข้ามา ไอ้ นายช่วยเข้ามา เข้ามาเลย มาโค้ดเข้ามานั่งเนี่ย
ไป
เข้ามาเลยน้องๆเข้า
มา
มานั่งมานั่งนั่งนั่งง่ายเนี่ยมาเลย
มาเลยลูกเข้ามาเลย
บิ๊ก เข้ามาเลย
เข้ามาใกล้ๆพระเนี่ย
หลวงพี่
มาบิ๊กเข้ามา
ไอ้ สายสิญจน์จะเถิบเข้าหาตัวนิด
เดียวเดียว
เพื่อไม่ขยับเข้ามาตัวเพื่อช่างกล้องหรือจะได้ขยับกล้องมาไว้แถวนี้บ้าง
เอากล้องไว้เนี่ยตรงเสานี่ก็ได้นะ
เนี่ย เดี๋ยวบังโยมหมดไม่เห็นพระเห็นเจ้า
วางนั่นแหละ
แล้วก็ ให้ใครเป็นช่างภาพสักคนตรงนั้นน่ะนั่งแถวนั้นก็ได้
โอเคเอาละ
ถ้าพร้อมแล้วก็พร้อมยังเจ้าภาพ
นั่ง จุดเทียนเลย
พร้อมเอา ก่อน
เอา
เทียน
ซ้าย
บูชา
ซ้ายก่อน
จุดทางโน้นเข้ามาทางนี้จุดเทียนก่อนจุดเทียน
ที่บอกตอนที่สามหนึ่งก็ได้
แต่วันหลังเวลามีงานอะไรก็ ใช้ยาหม่อง ใช้ยาหม่องแปะที่ธูปที่เทียนจะได้ติดง่าย
เขียนชนวนเขียนชนวนไหม
กราบสามครั้งกราบสามครั้ง เดี๋ยวประเคนบาตรน้ำมนต์ให้พระอาจารย์ก่อนนะ เอาไปเอา
ไหว้พระไหว้พระ
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
รับศีลก่อนครับพระอาจารย์
มะยังพันเตติสาลาเนนะ